นิทานชาดก กุกุฎชาดก เรื่องพญาไก่ป่า ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุผู้กสันจะสึกรูปหนึ่ง ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นพญาไก่ป่า มีไก่เป็นบริวารหลายร้อยตัว อาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง มีนางแมวตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในที่นั้นด้วย ไม่ไกลจากที่อยู่ของไก่ป่านั้น มันเที่ยวใช้อุบายหลอกล่อจับไก่ป่ามากินเป็นอาหารเกือบหมด พญาไก่ป่าทราบว่าบริวารถูกนางแมวจับกินไปเกือบหมด ก็ไม่ไปใกล้ที่อยู่ของมัน หลายวันต่อมา เมื่อไม่เห็นไก่ตัวใดไปใกล้ที่อยู่ของตน นางแมวจึงต้องดั้นด้นมาหาไก่เสียเอง มันเดินย่องย่องไปใต้โคลนไม้ที่พญาไก่ป่า จับอยู่แล้วพร้อมกับพูดขึ้นว่า
ไก่น้อยสีแดง ผู้มีขนงดงาม เจ้าลงมาจากกิ่งไม้เถิด เราจะยอมเป็นภรรยาท่าน
พญาไก่ป่ารู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของมันจึงตอบไปว่า
นางแมวเอ๋ย เจ้าเป็นสัตว์สี่เท้าที่สวยงาม ส่วนเราเป็นสัตว์สองเท้า แมวกับไก่อยู่ร่วมกันไม่ได้ดอก เชิญท่านไปหาผู้อื่นเป็นสามีเถิด
นางแมวไม่ลดละความพยายาม จึงพูดออดอ้อนต่อไปว่า
ฉันจะเป็นภรรยาผู้สวยงาม ร้องเพลงไพเราะเพื่อเจ้า เจ้าจะรู้ว่าเป็นภรรยาสาวพรหมจรรย์ที่สวยงาม และมีความสุขที่สุด
พญาไก่ป่าจึงขู่นางแมวไปว่า
นางแมวเอ๋ย เจ้ากินซากศพดื่มเลือดกินไก่บริวารของเราแล้ว จงไปเสียเถอะ
นางแมวเมื่อรู้ว่าพญาไก่ไม่หลงกล ก็รีบวิ่งหนีกลับไปที่อยู่อย่างผู้ผิดหวังและไม่กลับไปหากินที่นั่นอีกเลย พระพุทธองค์เมื่อตรัสสอนอดีตนิทานจบ แล้วได้ตรัสคาถาว่า ผู้ใดรู้ไม่เท่าทันเหตุที่เกิดขึ้นโดยฉับพลัน ผู้นั้นจะตกอยู่ในอำนาจของศัตรูและเดือดร้อนภายหลัง ส่วนผู้ใดรู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยฉับพลัน ผู้นั้นจะพ้นจากการเบียดเบียนของศัตรู เหมือนไก่พ้นจากนางแมว ฉะนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีปัญญารู้เท่าทันเหตุการณ์ย่อมสามารถรู้รักษาตัวรอดได้ สวัสดีค่ะ